แต่จริงๆมันก็ขี่ไม่ได้หรอก เห็นไหมเดี๋ยวก็มีรถมาจอดอย่างเงี้ย มันขี่ใช้งานค่อนข้างลำบากนะ ไอ้เหี้ยแดงเลยสัตว์เอ้ย <laughs> ไปไม่ทัน ร้อนไปทิ้ง ถ้ากลัวดำไม่ขับหรอกครับบิ๊กไบค์นอนอยู่บ้านดีกว่า เยดโด GTR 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 เยดโด เฮ้ย50 ปีด้วย เยดโดโคตรเท่50 ปีเนวิเซอรี่อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ที่มันฉลองครบ50 ปีเฮ้ยมันสีน้ำเงินไม่ใช่เหรอวะ สีน้ำเงินนี่60หรือ50โอ้ตัว limited นะฮะ ตำรวจฮะ เจอตำรวจ เจอตำรวจมองครับตอนนี้ เจอทั้ง GTR เจอทั้งตำรวจ ร้อนจัด เฮ้ยเย็ดโด ถ้าขี่ตามไปก็เจอด่านนะ เนี่ยเขาเพิ่งเลิกด่านเลยเนี่ยเห็นนะโอ้ดีนะไม่ไปทางนั้น เฮ้ย โอ้อากาศโคตรจะร้อน ไปหาข้าวกินต่อดีกว่า